เทศบาลเมืองท่าเรือพระแทน่นมีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน7.26ตารางกิโลเมตรแบ่งเป็น19ชุมชนจำนวนครัวเรือนที่มีทั้งหมด5,165ครัวเรือนจำนวนประชากรที่มีทั้งหมด1,549คนภายใต้การนำของนางสาวปุญญวีโพธิพิพิธนายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพระแทน่น และคณะผู้บริหารประกอบด้วยนายสันติกิติโชรตรัรพยร์รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพัแท่นายอภิชาติมาภัยสารสินรองนายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพัแท่นายชัยเวศรักเหลือรองนายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพัแท่นายสมเดจสุวรรณชวีประหลัดเทศบาลนายชิวัฒ สมบัติอำนวยโชครองปรลัดเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการมี8หน่วยงานประกอบด้วยสำนักปลัดเทศบาลมีหน้าที่รับผิดชอบงานด้านราชการทั่วไปของเทศบาลอันได้แก่งานธุรการงานการเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยงานทะเบียนราษฎรงานบัตรประจำตัวประชาชนและ หน่วยตรวจสอบภายในโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทุกคนล้วนมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังและความสามารถเพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมกองยุทธศาสาตร์และงบประมาณมีขอบข่ายหน้าที่ในการดูแลเรื่องงานวิเคราะห์นโยบายและแผนงานงานด้านงบประมาณ งานจัดทำงบประมาณงานด้านประชาสัมพันธ์ข่าวสารผ่านทางระบบกระจายเสียงของเทศบาลกองการศึกษาหัวใจหลักของการพัฒนาสังคมคือการวางรากฐานให้ดีให้กับการศึกษาจัดให้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสังกัดเทศบาลเมืองท่าเรือพะแน่นส่งเสริมในด้านการกีฬาและนันทนาการแก่เด็ก และเยาวชนในพื้นที่พร้อมทั้งยังมีส่วนร่วมสำคัญในการสนับสนุนทำนุบำรุงพระศาสนาอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปกองคลังถือเป็นหน่วยงานสำคัญที่มีหน้าที่หลักด้านการเงินและการจัดเก็บรายได้หัวใจสำคัญในการทำงาน คือความซื่อสัตย์สุดจริตและความโปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่กองช่างถือเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากในด้านการปรับปรุงและพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานของชุมชนซึ่งขอบข่ายในความรับผิดชอบของกองช่างนั้นได้แก่ งานด้านการสำรวจออกแบบการทำข้อมูลทางด้านวิศวกรรมการจัดเก็บและทดสอบคุณภาพวัสดุงานออกแบบและเขียนแบบการตรวจสอบการก่อสร้างการควบคุมอาคารตามระเบียบกฎหมายการควบคุมการก่อสร้างและการซ่อมบำรุงรวมทั้งงานควบคุมเครื่องจักรและยานพาหนะเป็นต้น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมด้วยความห่วงใยใส่ใจคุณภาพชีวิตของประชาชนจึงสนับสนุนด้านการพัฒนาสาธารณสุขและอนามัยในพื้นที่อย่างทั่วถึงพร้อมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนเป็นผู้มีสุขภาพอนา,ามัยที่ดีและตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกัน และการดูแลสุขภาพภพารนามัยของตนเองตลอดจนสถานที่อยู่อาศัยครอบคลุมสภารกิจหลักดังต่อไปนี้คือการรักษาการป้องกันการฟื้นฟูและการติดตามผลกองสวัสดิการสังคมมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาชุมชนอย่างรอบด้านโดยบทบาทหน้าที่ ที่รับผิดชอบดูแลได้แก่การพัฒนางานด้านสังคมสงเคราะห์การส่งเสริมด้านสวัสดิการเด็กเยาวชนและคนชรารวมถึงการจัดระเบียบของชุมชนให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยมีการส่งเสริมด้านการพัฒนาอาชีพอีกด้วยกองการประปามีหน้าที่หลัก คือการควบคุมดูแลและรับผิดชอบงานด้านการผลิตและการจัดจำหน่ายน้ำประปาให้แก่ประชาชนรวมทั้งงานมาตรวัดน้ำงานการเงินและบัญชีงานจัดเก็บรายได้งานพัสดุและทรัพย์สินของกิจการประปาสถานธนานุบาลในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีบทบาทหน้าที่ดูแลทุกสุขให้กับประชาชนเทศบาลเมืองท่าเรือพะแทน่น จึงได้จัดตั้งสถานธนานุบาลขึ้นตามพระราชบัญญัติโรงรับจำนำภายใต้การสนับสนุนดูแลของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย